สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ น้องเห็นบ่ค่ะ น้องว่าน คนอุบลนี่ล่ะค่ะ เห็นต้นกล้าที่กำลังเจริญเติบโตบ่ค่ะน้องว่าน ได้เอาเพลงอีหล่ามาร้อง แล้วก็ได้ยึดถืออีหล่าเนี่ยเป็นไอดอลแหมพี่น้องค่ะ เห็นบ่ น้ำเสียงการร้องการรำของอีหล่าของน้องว่าน เด็กวัยอายุเก้าขวบสุดยอดอีหลีพี่น้องค่ะ ควรสนับสนุนแม่นบ่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องว่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมีอ้ายผู้หนึ่ง ซึ่งอ้ายจะเป็นเกี่ยวกับอ่า อ่า กล้ามเนื้ออ่อนแรงแม่นบ่ค่ะ อ้ายก็ประมาณสิบสองปี สิบสองหรือสิบสามปีประมาณนี้เนาะค่ะ นี่แหละพอจะมาเห็นอ้ายอุ๋งอิ๋ง พอจะมาเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งปุ๊บก็มีปฏิกิริยา อยากเล่นอยากคุยนำแม่นบ่ค่ะ นี่ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องว่านนะคะ แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้อ่าพี่ชายของน้องว่าน ขอให้ดีวันดีคืน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะ มาพ้ออีหล่าแล้ว ก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นโดยปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นโดยปาฏิหาริย์โดยที่ว่าทุกคนน่ะมาหาอีหล่าเพราะว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแม่นบ่ค่ะ หนึ่ง การส่งพลังบวกแม่ให้แต่ละครอบครัวแม่นบ่ค่ะ นี่ก็คือเป็นแรงบันดาลใจของทุกๆคน ว่าสิเป็นนิวเจนหรือว่าจะเป็นต้นกล้า ซึ่งเปรียบอ่าน้องว่านเนี่ยเปรียบเปรียบเสมือนต้นกล้าเนาะค่ะ ต้นกล้าที่กำลังสิเพิ่งเริ่มแตก <coughs> แตก เพิ่งเริ่มแตก แล้วตอนนี้กำลังเริ่มกำลังมีกิ่งก้านสาขาเนาะค่ะ คอยเรียนรู้การร้องการรำไปก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องหวาน น้องว่านนะคะ อายุเก้าขวบร้องรำสุดยอดอีหลีค่ะ แล้วก็เป็นอีหยังที่มีหล่าเป็นต้นแบบ การเสียงร้องเสียงรำบางวรรคบางตอนนะคะเราได้ฟังไปเราก็มีความรู้สึกว่าคล้ายคลึงถ้าน้องได้เติบโตในได้อ่าเจริญเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งเนาะค่ะ อาจจะมาช่วยพี่อุ๋งอิ๋ง หรือมาช่วยอีหล่าสืบสานวัฒนธรรมต่อไปแม่นบ่ค่ะ นี่เราก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องว่านนะคะเนาะ ให้สุขให้ให้พี่ชายของน้องว่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ให้ครอบครัวน้องว่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะค่ะเนาะ ฝากน้องว่านด้วยเด้อค่ะเด้อ ฝากน้องว่านนำซอยเบิ่งซอยแยงกันนะผู้ใดอ่าต้องการสนับสนุนหรือผู้ใดต้องการสนับสนุนหรือดูกันระยะยาวเนาะค่ะเนาะ แต่ยอมรับเลยว่าน้องว่าน มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะ เก้าขวบได้ร้องลำได้เก่งขนาดสิว่าโอเคเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มากดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บุ๋มมี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์ วาจาใดคำเว้าใดที่เว้าบ่ถูกบ่ควร กะขอโทษขออภัยในเด้อค่ะเด้อ อีกอย่างขอฝากอ่าคลิปแต่ละคลิปไว้ในอ้อมอกพี่น้องป้องปายทุกคนนะคะ อ่าฝากไปเข้าไปฟังแหน่ฝากกดหัวใจกด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณพลัง พลัง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยทุกคน ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณทุกๆคนที่เขามาให้กำลังใจผมนะคะเนาะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างสมดังปรารถนาทุกประการ ขอให้ครอบครัวน้องหวาน โด่งดังไปเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้นเยาวชนแห่งชาติเนาะค่ะเนาะ สู้กันไปเนาะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องว่าน แล้วก็พี่ชายพี่ชายน้องหวานเนาะค่ะ ขอให้หาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ สู้ๆกันไปเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ